ตำนานที่หลับใหล
ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ อาจารย์ยังไม่ตี ทีหนึ่ง อาจารย์
ตีทีหนึ่งมันน่า
ฮือฮือฮือข้าทำอะไรอยู่เนี่ย อาจารย์ไม่ตีข้าเหมือนพี่ไป ข้ามันไม่น่าตีหรอ
ลังเลอะไรอยู่ ลงมือเลย นี่มันเป็นโอกาสหายาก
เจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เจ้าต้องเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษ โอ้ แต่
เต่าเอ้อผู้นี้เป็นคนขอให้ตี
ในฐานะอาจารย์เจ้าควรทำตามที่ศิษย์ขอ
เดี๋ยวทำไมพวกแกถึงเข้ากันได้เฉย อะแฮม ก็ได้ข้าจะลงโทษเจ้า ข้าจะตีเบาๆละกัน
อึ้ง เต่าเอ้อพร้อมแล้ว
เจ้าอย่าขยับตัวมาก ข้าใจคอไม่ดี
เอาเลย
มันจะดีจริงๆหรอ แอบดูคนอื่นมันสนุกมากไหม อะแฮม เอาล่ะ พวกเจ้ามาแสดงทักษะดาบให้เต่าเอ้อดูหน่อยสิ ไปหลาน ขอรับ
เต่าเอ้อดูให้ดีๆ
นี่คือเจตจำนงดาบที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มันวิเศษมาก การเคลื่อนไหวของดาบนั้นงดงามและสวยงามมาก
ต่อไป ตาเจ้า อย่าเก๊กให้มาก ไปหลาน เจตจำนงดาบของเจ้ามันอ่อนแอมาก เจตจำนงดาบของข้ามันอยู่ที่ในตัวข้า ดู เจตจำนงดาบสถิตกาย เป็นไงบ้าง ย่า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 ไปกันเถอะ
ฮะ เจตจำนงสถิตกาย
ตาเจ้า
ท่านอาจารย์คือข้า ต่อหน้าผู้หญิง
เร็วๆ อย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำ เดี๋ยวข้าจะทำ
ศิษย์พี่ตัวเล็ก สุดยอดมาก ข้าจะรู้เจตจำนงของดาบได้ยังไง
เต๋าไม่ต้องกังวลแค่ค่อยๆรู้สึก ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจ้าก็รู้สึกเอง วันพรุ่งนี้มีทริปไปเที่ยวนะ แค่ข้ากับเจ้า
หา สองคน แค่ข้ากับอาจารย์
ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า